สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผม วันนี้นะได้ลองจับคู่เล่นกับ ผู้เล่น PlayOK นะครับ การขึ้นหมากของผมจะขึ้นด้วย เรือมเหสวนแบบที่2นะครับผม ไปดูกันครับ โยนะจ๊ะนะครับ เป็นฝ่ายสีแดงนะครับผม คุณ WD นะครับผมเป็นฝ่ายสีขาว เชิญชมได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับฝั่งคุณ WD นะครับก็ขึ้นเป็นม้าโยงขวามาตรฐานนะครับ ส่วนของโยก็ขึ้นเรือมเหสวนแบบที่2แล้วนะครับผมต่อไปก็จะทำเกมลุกกันแล้วนะครับ คุณ WD ครับเอาโคนขึ้นมา โยครับ ทิมเบี้ยตัวนี้เข้าไป คุณ WD สอดเข้ารูมาเลย โยก็ทิมขึ้นไป ครับผมวัตถุประสงค์นะครับผม การใช้เรือมันต้องใช้ทางยาวนะครับผมดังนั้นผมเลยต้องยอมที่ว่าจะแหวกทางให้ได้เพื่อให้เรือใช้งานนะครับ นั่นคือความคิดส่วนตัวของผมนะมันอาจจะผิดก็ได้ คุณ WD ครับผม กิน โยใช้เบี้ยตัวขวากิน คุณ WD ใช้เม็ด โยใช้เม็ด กินตัวนี้ออกไปก่อน คุณ WD ครับ กินเม็ด โยดันเบี้ยเพิ่มเข้าไป คุณ WD เอาโคนเข้ามา โยดันเป็นเบี้ยคู่ คุณ WD ครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นมาผูกเม็ด โยกินตัดเปิด คุณ WD ก็กิน แต่ว่าพอเขาไม่ใช้โคนกินนะครับผมโยก็เลยไม่เอาม้ากินกลับนะครับเลยไปใช้โคนเดินด้านซ้าย คุณ WD ครับ ตีลุกลงมา โยคิดว่าม้าจะขาดนะครับเลยไปผูกม้าไว้ คุณ WD รีบซ้ำที่คลองคอควาย โยทิ่มเบี้ยเปิดขึ้นไปเพื่อให้ขุนมีที่ยืน คุณ WD ครับ ขยับม้าลงไปด้านหลัง โยขยับโคนเพิ่มพื้นที่ คุณ WD เดินขุน โยครับปูหน้าเบี้ย3เบี้ย คุณ WD ครับ เดินม้ามาหน้าขุน โยทิ่มไล่ม้า คุณ WD ครับกิน โยครับ กินไล่ม้าอยู่ดี คุณ WD ครับผม เอาม้าหลบไปฝั่งซ้าย ตอนนี้หมากทุกตัวของโยผูกกันหมดนะครับไม่รู้จะเดินตัวไหน เรือที่มีก็เหมือนไม่มีนะครับ เลยดึงเรือมาต่อทิ้งไป แต่ว่าพอคุณ WD กินไปแล้วนะครับผมโยเพิ่งเห็นนะ ว่า โคนโยขาดนะครับผม ดังนั้นคุณ WD กินโคน โยเลยลากม้าไปต่ออีกทีครั้ง คุณ WD ครับ ไม่สนใจครับผม ดังนั้นโยจึง พัฒนาม้าขึ้นไป คุณ WD ดึงเรือขึ้น1ช่อง โย เอา1ม้าแลก1โคน1เบี้ย คุณ WD เอา โยก็กินตามแผน คุณ WD ครับ ขยับเรือขึ้นมา1ช่อง โยขยับขุน1ช่อง คุณ WD ครับ ขยับขุนเหมือนกัน โยโยกม้า คุณ WD ครับ เอาเรือมาจับม้าจับเบี้ย โยดันเบี้ยหลบให้ไปอยู่ในช่องที่ม้าผูก คุณ WD ยังตามมาจับ โยเอาโคนไล่เรือ คุณ WD ครับ ลากเรือขึ้นไปหลบ โย ไปทำเบี้ยหงาย คุณ WD ถอยโคนลงไป โยดึงเบี้ยหงายกลับมา คุณ WD ครับ ถอยม้ากลับไป โยเอาโคนมาผูกกับเบี้ยหงาย คุณ WD ชวนต่อม้า แต่โยว่าถ้าต่อไป ไม่มีอะไรไปสู้เขาได้นะครับ เลยไม่ต่อ คุณ WD เอาเรือจับม้า โย คิดแผนขังเรือ คุณ WD เดินโคนเข้ามา โยเปลี่ยนใจเอาม้าไปจับโคน คุณ WD แลกเรือ และแลกม้า คุณ WD ขยับขุนมาชิดโคน โยได้จังหวะดันโคนเข้าไปรุก คุณ WD ถอยขุน โย กินโคนตามไปรุก คุณ WD ไม่กินโคน โยจึงดันโคนลุกไปอีกที คุณ WD หลบเข้าช่องนี้ โยเอาขุนขึ้นไป คุณ WD ปิ้นออกมา โยเอาเบี้ยหงายไปผูกเบี้ยคว่ำ ม้าขาวถูกโยกมาแล้ว โยดันมาบล็อกไว้ก่อน ม้าตัวนี้มาที่ช่องจอจาน3จับหมดทุกตัว โยจึงเอาโคน เข้ามาชิดเพื่อไม่ให้โคนขาด แต่ม้า ก็ยังกินเบี้ยคว่ำได้หนึ่งตัว โยเอาโคนตามเข้ามาไล่ม้า คุณ WD วนม้ามาจับโคน โยจึงคิดแผนเอาโคนไปไล่กินเด็ก คุณ WD กินเบี้ยหงาย โยกิน ขุน กินเบี้ยคว่ำ โย เริ่มไล่ตบเด็ก คุณ WD ทิ่มเบี้ย ส่วนโยถอยกลับมากิน คุณ WD หนีไม่ให้กิน โยขยับเพื่อจะหงาย คุณ WD ถอยเม็ดไปกันโยหงาย แต่โยยังดึงดันที่จะหงาย คุณ WD เลยหลบเม็ด โยเอาโคนลงมาข้างล่าง คุณ WD ครับ ขยับขุน โย ขยับเบี้ยหงาย คุณ WD ขยับขุนอีกครั้ง โย กิน คุณ WD กิน และขอเสมอในกระดานนี้กัน ครับ ก็ที่เล่นจบไปในกระดานนี้นะครับผมก็พยายามขึ้นเรือมเหสวนแบบที่2แล้วแหละ แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเรือไม่มีประสิทธิภาพในการใช้งานเลยนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเก่งแล้วนะครับผมก็คงไม่มีปัญหาแต่สำหรับผมนี่ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหาในการขึ้นรูปหมากอย่างยิ่งนะครับ แต่จะพยายามแรนดอมฝึกไปเรื่อยๆครับผมเพื่อความไม่จำเจของผู้ชมนะครับผมแล้วก็เพื่อฝึกปรือฝีมือของเราในทุกๆด้านสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมด้วยนะครับสวัสดีครับ